สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ สัปดาห์นี้เรามาขอโอกาสท่านอาจารย์ได้ชี้แนะบอกสอนเราในเรื่องของการเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราจะไปสู่จุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์ยังไง เมื่อวานนี้ได้ ท่านอาจารย์ได้เมตตาบอกสอนเราเรื่องความหลุดพ้นนะคะ เราต้องเข้าใจให้ตรงกันว่าหลุดพ้นนั้นหมายถึงอะไร วันนี้จะขอโอกาสท่านอาจารย์ เราจะไปสู่ความหลุดพ้น ด้วยวิธีการใดเจ้าคะ
คำว่าหลุดพ้น ที่หมายเอาถึง ได้มา ซึ่งความสำเร็จคือ ทำให้สิ้นสุดการเกิดได้ จุดเดียวที่บุคคลจะสิ้นสุดการเกิดได้ ก็หมายถึงคนนั้นเนี่ย รู้ถึงฐานะของความเป็นผู้สิ้นอาสวะได้สำเร็จ หรือทำลายต้นเหตุที่ทำให้สัตว์ยังเวียนว่ายตายเกิดได้ มูลเหตุที่ทำให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดยังกันอยู่นะพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ได้ทรง แจกแจงไว้ว่าคือตัณหานะ ตัณหาเป็นเหตุที่ทำให้สัตว์เนี่ยยังมีการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อใดก็ตามความภาคเพียรปฏิบัติได้มาถูกทาง จนทำให้ตัณหานั้นสิ้นไปได้สำเร็จเนี่ย เมื่อบุคคลถึงจุดที่สิ้นตัณหา บุคคลนั้นก็จะรู้ถึงฐานะของการเป็นผู้มีจิต ในแบบที่จะเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่ได้ต่อไป ถ้าอยากพ้นทุกข์พ้นแก่เจ็บตายต้องพ้นเกิด ถ้าจะพ้นเกิดต้องทำให้จิตสิ้นตัณหาโดยแท้จริง เพราะเมื่อมีตัณหา การเกิดก็จะยังมีอยู่ พอสิ้นตัณหาการเกิดก็จะสิ้นไป อันนี้คือ ผลที่สุดของการที่ใครจะพ้นทุกข์พ้นเกิดหรือมีจิตหลุดพ้น กิจของความภาคเพียรต้องชัดเจนว่า ต้องทำให้สิ้นตัณหา ทีนี้พอมีข้อว่าต้องทำให้สิ้นตัณหา มันก็เลยต้องมา ลงรายละเอียดว่าแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไร เราจึงจะสิ้นตัณหาได้ เพราะการปฏิบัติ มุมของการไม่เกิดมันมีมิติเดียวต้องสิ้นตัณหา ถ้าไม่สิ้นตัณหาก็ไม่สิ้นการเกิด
เจ้าค่ะ
อันนี้คือโครงสร้างปริยัติเลยเป็นความตายตัวทางหลักวิชาเลย ดังนั้นการจะทำให้สิ้นตัณหาก็เลยต้องไปสร้างความรู้ ความรู้ที่มีพลังทำให้บุคคลนั้นรู้แล้วเนี่ยคลายเยื่อใยทุกสิ่งในโลกได้ด้วย มันก็เลยมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง อยากจะหลุดพ้นอยากจะพ้นทุกข์อยากจะไม่เกิดต้องทำให้สิ้นตัณหา และถ้าจะสิ้นตัณหาแท้จริงในแบบ ไม่กลับกำเริบนะจะต้องเป็นความสิ้นไปเพราะรู้ชอบ เราจะได้ยินคำว่าสิ้นไปเพราะรู้ชอบคำว่ารู้ชอบคือมันต้องไปสร้างความรู้ที่ถูกต้อง และจะต้องเป็นความรู้ชนิดที่มีผล ในการทำให้จิตสิ้นตัณหาได้ด้วย คือความรู้ในโลกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยความรู้ธรรมะก็เต็มไปหมดแต่รู้เรื่องอะไรมันมีผลทำให้สิ้นตัณหาได้เนี่ย พระพระพุทธองค์ให้ตามหาความรู้อันนั้น แล้วรู้แจ้งอย่างนั้นให้สำเร็จ ดังนั้นข้อปฏิบัติก็เลยมีเรื่องของการต้องมาสร้างความรู้แจ้ง โดยมุ่งหวังว่าการรู้แจ้งนั้นจะส่งผลให้จิตเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายจางคลายหลุดพ้น และทำให้สิ้นตัณหาได้ มันก็เลยต้องมาศึกษาในส่วนของการตามหาความรู้ ในระดับชั้นที่เป็นความรู้แจ้งเรียกญาณทัศนะ
เจ้าค่ะ
พอตามหาเรื่องญาณทัศนะมันก็เลยต้องมาหาวิธีปฏิบัติว่าทำอย่างไร จึงจะเกิดความรู้ระดับญาณทัศนะตัวนั้นขึ้นมา เพราะต้องการจะให้จิตสิ้นตัณหาเพราะรู้ชอบมันก็เลยต้องมาศึกษาเพื่อจะ เรียนรู้วิธีสร้างความรู้ชั้นญาณทัศนะอีกนะ ตรงความรู้ตรงส่วนนี้มันก็จะอยู่ในส่วนของระบบการเจริญวิปัสสนาแล้ว การเจริญวิปัสสนาในศาสนาซึ่งอยู่ในรูปของสติปัฏฐานสี่นั่นเอง สติปัฏฐานสี่ หรือการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้ากระทำอย่างถูกต้องถูกทางแล้วเนี่ยผลที่สุดมันจะได้มาซึ่งความรู้ชั้นเห็นแจ้ง อันจะมีผลพลังพอจะทำให้จิตหลุดพ้นได้การปฏิบัติธรรม มันก็เลย ทำให้บุคคลผู้ต้องการพ้นทุกข์ต้องการพ้นเกิด จะต้องมีแผนทำให้สิ้นตัณหา และ เมื่ออยากสิ้นตัณหาก็ต้องมีความเข้าใจว่าจะต้องสร้างความรู้ชั้นญาณทัศนะด้วย พอจะสร้างความรู้ก็เลยต้องมานั่งศึกษาด้วยว่าแล้วต้องรู้เรื่องอะไรล่ะมันจึงจะชื่อว่าความรู้ชั้นญาณทัศนะ และจะต้องปฏิบัติยังไงล่ะความรู้ระดับญาณทัศนะอันนั้นมันถึงจะเกิดได้ อันนี้คือ เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสำหรับคนอยากถึงจุดสูงสุดเนี่ยต้องเข้าใจส่วนนี้ด้วย ทีนี้พอมาถึงเรื่องการสร้างญาณทัศนะหรือความรู้เนี่ย พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงความรู้ ล็อกหน้าตาสภาพไว้เลยว่าความรู้ที่มีผล จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยเข้าถึงความหลุดพ้นที่สมบูรณ์เลยก็คือความรู้เรื่องอริยสัจสี่นั่นเอง ที่สุดก็กลับมาที่อริยสัจ แต่ด้วยความที่อริยสัจสี่เนี่ยพอผ่านกาลเวลานานมาเนี่ย อริยสัจที่เคยเป็นสิ่งลึกยากมากปราณีตสุขุมจนพระเจ้าเองท้อแม้แต่ที่จะสอนคน พอมาถึงปัจจุบันกลายเป็นสิ่งที่ดูเหมือนตื้นเขินรู้แล้วก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่ารู้อะไรลึกหรือรู้แล้วก็ไม่ได้มีผลทำให้สิ้นตัณหาหรือหลุดพ้นได้เลย มัน จึงเป็น งานเพิ่มที่ใครต้องการศึกษาธรรมะให้ถึง เป้าหมายแก่นสารที่ลึกซึ้งเนี่ยต้องใส่ใจตรวจตรา เรื่องอริยสัจ ให้ดีด้วยอีกครั้งหนึ่งที่จะไม่ประมาทในการทำความเข้าใจอริยสัจไม่ด่วนสรุปที่จะรู้สึกต่อความเข้าใจเรื่องอริยสัจโดยง่ายดาย เพราะว่าการศึกษา เพื่อสร้างความรู้ชั้นญาณทัศนะเนี่ย มันบอกให้รู้ว่าอริยสัจสี่คือญาณทัศนะ ญาณทัศนะคือความรู้ระดับที่แค่ความคิดอย่างเดียวไปไม่ถึง ต้องใช้กระบวนการปฏิบัติที่ชื่อว่าวิปัสสนา เข้าไปลงมือกระทำ เพื่อก่อให้เกิดความรู้ที่ยังไม่เคยรู้ คือความรู้เรื่องทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์แล้วก็เรื่องมรรคเนี่ยสี่ตัวเนี่ย ในทางศาสนาถือว่าเป็นความรู้ชั้นตัววิชา ตัวปัญญา เป็นตัวญาณทัศนะที่มีผลพลังทำให้บุคคลนั้นสิ้นสุดการปฏิบัติเลยจบกิจเลย พอรู้แจ้งอริยสัจเนี่ยทำให้จิตสิ้นตัณหาด้วยสิ้นอวิชชาด้วย นี่คือ ความรู้เรื่องอริยสัจหรือเนื้อตัวความรู้ระดับญาณทัศนะ ถ้ายังรู้แจ้งอริยสัจครบสี่ประการไม่ได้เนี่ยคนนั้นก็ยังไม่ชื่อว่ามีปัญญาสมบูรณ์ หรือยังไม่ชื่อว่ามีวิชาสมบูรณ์ หรือยังไม่ชื่อว่าสิ้นอวิชชา กลายเป็นว่าการปฏิบัติเนี่ยกว่าจะพ้นทุกข์เนี่ยต้องสิ้นตัณหาสิ้นอวิชชาสองอย่าง และจะสิ้นสองสิ่งคนนั้นต้องรู้แจ้งอริยสัจสี่ประการ และจะต้องเป็นความรู้แต่เฉพาะเรื่องอริยสัจสี่เท่านั้นจึงมีผลทำให้สิ้นทั้งอวิชชาและตัณหา รู้เรื่องอื่นมันไม่สิ้นทุกศาสตร์ในโลกรู้ไปก็ไม่สิ้นแต่ถ้าอยากจะสิ้นความรู้ที่พระองค์ระบุลงไปเลยว่าต้องเป็นความเห็นเรื่องอริยสัจทั้งสี่นี้เท่านั้นนะจึงชื่อว่ามีความเห็นที่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
หากต้องการพ้นทุกข์
เจ้าค่ะ
เท่ากับการปฏิบัติเลยต้องมี ความชัดเจนว่าอยากพ้นทุกข์ต้องพ้นเกิด อยากพ้นเกิดต้องสิ้นตัณหา อยากสิ้นตัณหาต้องสร้างความรู้ชั้นญาณทัศนะ ต้องเป็นความรู้เรื่องอริยสัจสี่เท่านั้นด้วย นี่คือล็อกไว้เลย
เจ้าค่ะ
นะ
สาธุ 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 ท่านอาจารย์สรุปให้หมดแล้ว ลองทบทวนความเข้าใจของตัวเองที่บอกว่าเข้าใจ ไปทบทวนของตัวเองแล้วกลับมาย้อนฟังใหม่ ว่าที่เข้าใจอย่างที่ท่านอาจารย์บอกสอนนั้นเข้าใจถูกต้องหรือเปล่า เราจะกลับมาขอโอกาสท่านอาจารย์สนทนาอีกนะคะ อริยสัจไม่ได้แค่รู้แค่ว่ามีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่เป็นในระดับญาณทัศนะเป็นอย่างไร เราจะกลับมาใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ